สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีธนูที่มีคู่แล้วนะคะ คนมีคู่แล้วมาดูกันว่าในเดือนมกราคมความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีธนู เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ชาวราศีธนูเกี่ยวกับความรักสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ มาดูกันว่าดวงความรักในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้าง อ่า คนที่มีคู่แล้วเท่านั้นนะ สำหรับคลิปนี้ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่ Page of Cup ค่ะ Page of Cup เป็นตัวแทนแห่งความคิดถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะ เดือนมกราคม คุณจะรู้สึกคิดถึงคู่รักของคุณตลอดเวลา มีความคิดถึงให้กันและกันตลอดเวลา นึกถึงกันคิดถึงกันอยู่บ่อยๆ ไม่รู้ว่าทำไมคิดถึงบ่อยนะ แต่ว่าไพ่บทสรุปบอกว่าก็เพราะว่าทะเลาะกันบ่อย ละหองละแหงเล็กๆน้อยๆกันตลอดทั้งเดือนนะคะ สำหรับเดือนมกราคม สำหรับชาวราศีธนูทะเลาะกันบ่อยมาก แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไร้สาระนะคะ แล้วก็เออพูดแบบนี้จะจะจะถูกใจไหมเนี่ย แต่มันไร้สาระจริงๆ แล้วก็บ่อยด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำก็คือพยายามปิดบังความรู้สึกพยายามเหมือนฉันเก็บความรู้สึก ฉันจะเก็บความรู้สึก ฉันจะไม่พูดว่าฉันไม่พอใจ และฉันจะทำให้เธองง ว่าฉันคิดอย่างไรกันแน่ เออ บางทีก็ทำเหมือนว่า เหมือนมันมีอะไรอะ แต่จริงๆอาจจะไม่มีอะไร ประมาณนี้ คือชอบทำตัวรับลมคมในในเรื่องของความรู้สึกในช่วงนี้ เช่น พยายามไม่ ไม่แสดงออกเกี่ยวกับความรู้สึกในช่วงเดือนมกราคม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าต้องการ คือมันมีความอึดอัดอยู่ในตัว ชาวราศีธนูน่าจะมีความอึดอัดอะไรบางอย่าง เพราะว่าความรักในช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อย เกิดความอึด อึดอัด คุณจึงพยายามไม่แสดงความรู้สึกหรือไม่พูดความรู้สึกออกไป แต่ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณเนี่ยคิดถึงเขานะ เพราะไพ่ Page of Cup เนี่ยคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด อืม ต่างคนต่างคิดถึงกันนะคะ แต่บางครั้งนอกจากจะไม่พูดความรู้สึกทำตัวเหมือนมีรับลมคมใน และยังแกล้งทำตัวเป็นโสดอีกด้วยนะ สำหรับชาวราศีธนู บางทีนึกอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจ คิดซะว่าตัวเองโสดลองทำดูอะไรแบบนี้ เพราะว่าทะเลาะกันนั่นแหละก็อย่างที่บอกนะคะ ทะเลาะกันระหองระแหงในช่วงเดือนมกราคม แล้วชาวราศีธนูเนี่ยจริงๆแล้วคิดถึงเขาอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความอึดอัดนะ ก็ทำเป็นเหมือนกับไม่แสดงออกความรู้สึกและประชดประชันด้วยการทำตัวเหมือนโสด ทำตัวเหมือนโสดนี่คืออะไรได้บ้าง คือทำตามใจตัวเองอะ ตัวเองคิดว่าอยากทำอะไรฉันก็จะทำ ทำไมล่ะ ฉันก็จะทำเหมือนตอนที่ฉันเป็นโสดนี่แหละ อะไรประมาณนี้นะคะ เออ ใส่อารมณ์ให้ด้วย เออ อ่ะ มา งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของชาวราศีธนูล่ะ เขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ อ่ะ เมื่อกี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอในเดือนมกราคมนะ สภาพมันคือทะเลาะกันนั่นแหละ แล้วก็อึดอัด แต่คุณก็ยังคิดถึงเขา และบางครั้งต่างคนก็ต่างทำตัวโสดด้วยนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของชาวราศีธนูเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ อ่า เขาติดต่อคุณตลอด ไม่ว่าคุณจะทำแบบไหน เขายังให้การติดต่อคุณตลอด คุยกับคุณตลอด ถึงแม้จะไม่บ่อย และเขาก็พยายามเฉยๆ นิ่งๆลง เขาพยายามนิ่งลงเพราะมันทะเลาะกันตลอดไง แต่ว่าจริงๆแล้วตัวตนเขาเนี่ย เขาก็รู้สึกเขามีความสุขดีนะ เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ ให้มันสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะเขาอยากจะให้มันประสบความสำเร็จและสมบูรณ์ เขาพยายามทำทุกๆด้านให้ประสบความสำเร็จอยู่ และเขาเองก็รู้สึกมีความสุข แต่ในใจลึกๆของเขาสิ่งที่เขาแสดงออกอาจจะดูเหมือนมีความสุข ล่าเริง พยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ คู่ของชาวราศีธนูนะ นี่เราพูดถึงคู่ของชาวราศีธนูอยู่ แต่จริงๆแล้วในใจรู้สึกอกหัก รู้สึกเสียใจกับการกระทำของคนรัก รู้สึกเหมือนถูกทิ้ง เหมือนถูกบอกเลิกนะคะ น่าจะเป็นช่วงตอนที่ทะเลาะกัน อืม และแถมยังมีเก้าดาบสิบดาบ เก้าดาบ เก้าดาบสิบดาบมาครบ คือคูณสองนะ ใบเดียวก็แย่แล้วแทบตายแล้ว แต่อันนี้คือในใจคือเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของคนรัก คิดถึงคนรักแทบขาดใจ นั่งร้องไห้อยู่บนเตียงเวลาที่ทะเลาะกัน เขาคนนั้นของชาวราศีธนูเศร้ามาก แต่พอดีกันแล้วเนี่ย เขาก็พยายามจะเฉยในส่วนของที่จะทำให้ทะเลาะกัน เขาจะพยายามนิ่ง แต่เรื่องอื่นๆ เขาพยายามที่จะทำให้ทุกอย่าง มันออกมาสมบูรณ์และมีความสุขที่สุด และเขาก็ยังไม่ไปไหน เขายังติดต่อคุณมาตลอด ชาวราศีธนูคะ ได้เห็นแบบนี้แล้วคู่ของคุณดีมากๆเลย คือเก็บความเสียใจไว้ในใจนะเขาอะแล้วก็แสดงออกด้วยความสุข ทำทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จ ถ้ากำลังผิดใจกันอยู่แล้วมาดูคลิปนี้นะ ดีกันเถอะ อย่าทะเลาะกันบ่อยนะคะ ชาวราศีธนู ง้อปั๊บรีบหาย เพราะเขารู้สึกแบบนั้นอยู่ อะ มาดูกันต่อว่าแล้วชาวราศีธนูเองล่ะ ในเดือนมกราคม รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกว่าชาวราศีธนูสนใจเรื่องของการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับ ให้กับครอบครัวให้กับความสัมพันธ์ สร้างความมั่นคงทั้งทางด้าน ทรัพย์สิน ความมั่นคง ในปัจจัยห้าภายนอก และความมั่นคงในความสัมพันธ์ ชาวราศีธนูจริงๆแล้วแม้จะทำตัวเหมือนโสดแต่จริงๆแล้วอะค่ะอยู่ในศีลในธรรมค่ะ ไม่นอกใจอยู่อยู่แบบอยู่แบบซื่อสัตย์มากๆไพ่ใบนี้มันเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์นะเออซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็เรียบร้อยทำไปอย่างนั้นแหละแค่อยากทำตามใจตัวเองเรียกได้ว่าอย่างนั้นนะในเดือนมกราคม และชาวราศีธนูรู้สึกว่าเออความรักมันก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ได้เสมอ ปรับทัศนคติกันแล้วเริ่มต้นกันใหม่ชาวราศีธนูจริงๆแล้วในใจมีความสุขกับแฟนนั้นเนี่ย ดูสิไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในใจแล้วเนี่ยคุณมีความสุขกับแฟนแต่ไม่รู้ว่าเวลาแสดงออกแสดงออกอาจจะทุกข์กว่าแต่ในใจของแฟนน่ะ ทุกข์กว่านะเท่าที่เปิดมาอะและชาวราศีธนูนะคะก็ ยังรู้สึกว่าตัวเองอยากทำอะไรบางอย่างก็จะทำตามใจปรารถนายังมองหาสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่เอ่อเรียกได้ว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูมักอยากคือด้วยความที่อยากจะสร้างความมั่นคงในปัจจัยห้าในในอาชีพในความมั่นคงทางครอบครัวชาวราศีธนูจึงมองหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วมันน่าจะประสบความสำเร็จอยู่คุณค่อนข้างหมกมุ่นอยู่กับการสร้างครอบครัวให้ ให้แน่นแฟ้นอ่ะให้ เขาเรียกว่าอะไรให้มั่นคงขึ้นนะนะคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรู้สึกหรอกถึงแม้คุณจะแสดงออกด้านความรู้สึกเยอะแต่จริงๆแล้วคุณสนใจเรื่องความมั่นคงของครอบครัวมากกว่าและคุณก็อยากให้ทุกอย่างมันดีแต่ว่าชาวราศีธนูเองก็เป็นคนที่ให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแต่ถ้าตรงไหนที่มันมีปัญหานะชาวราศีธนูจะรู้สึกว่าฉันจะแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้เกี่ยวกับความรัก คือถ้ามันมีปัญหาอะไรกันอยู่ฉันขอนะขอให้แก้เถอะต้องแก้นะอะไรแบบนี้นะคะชาวราศีธนูรู้สึกแบบนี้ดูภาพรวมแล้วชาวราศีธนูมีความสุขในใจมากกว่าคู่นะคะอ่ะย้ำอีกทีนึงสงสารเขาเถอะดีกับเขาเร็วๆนะอย่าโหดร้ายนัก <laughs> โอเคมาชาวราศีธนูคะมาดูกันต่อว่าแล้วคุณควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมกราคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นมันจะดีขึ้น คุณทะเลาะกันทุกครั้งแล้วมันก็จะกลับมาดีขึ้นการทะเลาะกันเนี้ย มันเป็นเรื่องของการสื่อสารพูดผิดหูกันนิดเดียวคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาก็จะเป็นปัญหาในช่วงเดือนมกราคมทำให้ถึงขนาดบอกเลิกได้เลยทีเดียวแต่หลังจากนั้นแล้วสถานการณ์ก็จะพลิกกลับมาดีขึ้นแล้วก็เป็นการพัฒนาความรักแบบช้าๆแต่มั่นคงนะคะ เรื่องต่างๆมันเป็นเรื่องเพราะว่าความรักนั่นแหละ อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงก็เป็นไปได้ ความใส่ใจกันมากเกินไปก็เป็นไปได้ ความความที่มีใจรักกันมากๆกันนะ เพราะมันเป็น The Devil คือความปรารถนาในตัวซึ่งกันและกันมากๆอ่ะ จริงๆก็คือความเป็นห่วงความรักความสนใจที่มากเป็นพิเศษนั่นแหละ มักจะทำให้เกิดปัญหา เอาเป็นว่าให้ระวังคำพูดในเดือนมกราคมนะคะ มีสิทธิ์บอกเลิกกันได้ถึงขนาดนั้นเลย เพราะคำพูดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง แต่สุดท้ายดีกันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคู่ของชาวราศีธนูคนที่มีคู่นะคะ ยังไงก็ตามทะเลาะกันบ่อยหน่อย แต่ก็ยังดีกลับมา กลับมาปรับความเข้าใจกันแน่ๆแหละ บอกเลิกกันไปนิดเดียวแล้วก็กลับมาดีกันต่อดูแล้วไม่ใช่ปัญหาหนักเป็นปัญหาเล็กๆแต่ตลอดทั้งเดือนเท่านั้นเองนะคะ แต่มันก็ผสมกับความคิดถึงค่ะ พอทะเลาะกันเสร็จแล้วก็มาคิดถึงกันประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนู ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ